คันหัวเหลือเกิน ค่อยยังชั่ว นี่แหละคือกายภาพของมนุษย์ 100% ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง karosPPM ครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Long Drive ฮะ เกมที่เราจะลองขับ ไม่แน่ใจว่าเราจะมาลองขับรถจริงหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวตามตรงผมคงโฟกัสกับการขับรถไม่ได้หรอกถ้าเกิดตัวละครกูหน้าตายอย่างเงี้ย โคตรฟิสิกส์เลยเกมนี้ โอเคก็เกมนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราประกอบรถให้มันสามารถขับได้จากเศษขยะที่อยู่ตรงหน้านี่แหละฮะและหลังจากที่เราประกอบเศษขยะคันนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ต้องขับมันพามันออกไปจากที่นี่ เพื่อที่เราจะได้ไปหาแม่ในดินแดนแสนไกลนะครับผมส่วนไกลขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ที่แน่ๆฮะถ้าเกิดกูรอดจากอาการที่ตัวละครเป็นอยู่นี่ได้ผมก็ไม่ต้องห่วงแล้วแหละว่าผมจะอดน้ำตายโอ้โหแม่นี่แหละคือสิ่งที่ผมเรียกว่ามนุษย์ฮะมนุษย์ 100% เอาล่ะเริ่มกันเลยครับผมทุกการเดินทางการผจญภัยย่อมมีการเริ่มต้นครับผมและเกมนี้เริ่มต้นจากการเปิดตู้ไปรษณีย์แล้วหยิบจดหมายนี้ออกมาหยิบดึงออกมาดิ ดึงออกมา โอเคในที่สุดไหนดูซิมันเขียนว่าอะไร <laughs> จะอ่านยังลำบากเลยกู <laughs> มาเยี่ยมฉันหน่อยนะรักจากแม่โอเคครับแม่ผมกำลังไป ล่ะมาเริ่มเลยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนสังเกตรถเปลี่ยนไปนะครับผม แกล้งเป็นมองไม่เห็นแล้วกันเนาะเอาล่ะถ้าเกิดทุกคนจะเดินทางไกลๆเพื่อไปเยี่ยมแม่ต้องเตรียมอะไรมั่ง กล้องไว้ส่องสาวปืนไว้ขู่พ่อตาน้ำมันเอาไว้แดกทองแท่งเอาไว้ดูดแป้งขูดไว้ยัดตูดเพื่อนบ้านตุ๊กตายางสำหรับวันอกหักถังน้ำมันเพื่อการแพงที่สูบแมลงเพื่อต่อบุกแมกกาซีนตกยกไว้อ่านตอนตัดผมหัวโล้นก็ต้องตัดนะเว้ยเอาล่ะไม่น่าจะมีปัญหาหรอกฮะดูจากตรงนั้นละโอเคเปิดรถ นั่งปิด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกูทำอะไรกับรถตัวเองเนี่ยเอาแล้วประตูหล่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพราะว่าผมคงของเยอะเกินไปแน่เลยฮะอะไรแล้วกูจะผลักรถนี่ยังไงเนี่ย กลับเข้าไปคืนมึงออกมายังไงกลับเข้าไปคืนเลยไอ้รถเปรต แม่ไปชีวิตกูยากเหลือเกินโอเคได้ละ ได้ละ โอ้ประทานโทษทุกคนฮะไปเลยฮะทุกคนอีกสักพักผมก็ได้ออกรถละนั่นโอเคไป yes เอาละทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วฮะแล้วผมแล้วก็เศษเหล็กของผมพร้อมกับสหายประจำกายของผมก็พร้อมที่ รถไถออกนอกทาง โอ้ย ทุกคนผมเห็นกองโขดหินแปลกๆข้างหน้านั่นฉะนั้นผมจะลองไปสำรวจดูฮะ ทำไมทำเสียงงั้นว่ารถอีกนิดเดียวลูกกูใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแม่มอีหอยหลอดเกิดอะไรขึ้นกับเองเนี่ย ผมว่าเราติดการทะเลทรายฮะดูจากพื้นที่รอบๆแล้วน่าจะมีโอกาสรอดอยู่แหละ โชคดีเหลือเกินที่ผมเอาตุ๊กตานี้มาด้วย ไปไหนๆก็ติดตรงนี้แล้วแหละออกจากรถนี่ไปผมเห็นกระต่ายตรงนู้นฮะเราไปหาของกินกระต่ายนั่นดีกว่า เฮ้ยโยเพื่อน ไว้มั่ง ทำไมกระต่ายเกมนี่น่ากลัวจังวะอันนี้ไปตุ๊กตาไปใช้ป่ะ ผมขี่มันได้ป่ะโอ้ เอ้า กูตายกัดกูตายเลยเอาล่ะมาเริ่มใหม่ละกันระวังว่าคราวนี้ทุกอย่างคงจะดีขึ้นนะ โอ้แต่ดูแล้วน่าจะดีขึ้นอยู่ฮะพอดูพื้นที่รอบๆนี่สิโหน่าอยู่กว่าเมื่อกี้เยอะเลยฮะ โอ้ <laughs> กูก็นึกว่ากูทำอะไร อ้าว อ้าว เพื่อนเกมนี้มีไว้ขับรถไม่ใช่เหรอทำไมกูจำเป็นต้องขี่ได้ด้วยวะอะไรแล้วข้างบนนั่นดูเหมือนว่าจะมีห้องเล็กๆอยู่ด้วยแฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปดู โอ้โอ้โอ้ตะเลิดตะเลิดโอเคไหนดูซิมีอะไรบ้างในห้องเนี้ย ถ้วยทองกระจก แล้วฝั่งนี้มีอะไร คาตาน่า yes โอ้โหมีระบบต่อสู้ด้วย ทีนี้ผมก็น่าจะมีปัญหากับกระต่ายพวกนั้นแหละอันนี้ต้องขนไปแน่นอนฮะยังไงก็ต้องขนไปโอ้โหท่าถืออย่างเท่เลยเนี่ยกับเซนนิสุเอาละแล้วก็เมื่อใกล้ถึงแล้วฮะ ออกนอกเส้นทาง please รถอย่าสไลด์ ได้โปรดกูมีมึงอยู่คันเดียวอีหอยหลอดเอาละถึงแล้วฮะไหนดูซิก้อนหินนี่มีอะไรที่มันน่าสนใจเปล่านอกจากที่ว่ามันแค่เป็นหินขนาดใหญ่โง่ๆเนี่ยโอเคถึงข้างบนแล้วแล้วรถผมก็ดับพอดีเลยอะไรพังอีกล่ะทีนี้ โอเคอันนี้ไม่น่าจะพังตรงนี้หรือเปล่าว่าที่พังอะไรหยิบดีๆเพื่อนมึงจะไปหยิบจานรถทำไมแล้ว แล้วเอาไปใส่ไว้คืนโกเกมนี้ยากพอๆกับแฮนด์ซิมเลยเวรกรรมผมงงมากเลยเครื่องหมายนั้นคืออะไรมันพัง <laughs> แค่ผิด แล้วกูจะขับรถกูต่อยังไงเนี่ยเอางานเข้าแล้ว ไม่กูยังไม่ยอมแพ้กับมึงกูยังไม่ยอมแพ้กับมึงรถวันนี้กูยังไม่ยอมแพ้เรายังไปได้อยู่เรายังไปได้อยู่ แวบก็เมื่อกี้คิดว่าเป็นภาพลวงตาครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงโน้นไม่เกิดขึ้นจริงฮะโชคยังดีที่ผมโยน save เอาไว้ก่อนที่จะตัดสินใจที่ไปตรงนู้นเอาล่ะตึกสองตึกไหนดูเซ นี่คือที่ไหนยังมีคนมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า ดูไม่ค่อยจะล้างเลยนะเนี่ยไป ผมสงสัยเหลือเกินว่าไอเสียงคลิกคลิกนี่มันคืออะไรกูไม่ใช่ช่างเครื่องกูฟังไม่ออกไอเกมเวนจะให้กูทำยังไงฮะหรือว่าเสียงน้ำมันมันไหลวะเนี่ย ช่างมันฮะผมไม่มีเวลายุ่งกับมันผมเข้ามาสำรวจที่นี่ก่อนดีกว่าถ้าที่นี่มีผีสิงฟังไว้เลยนะไอ้ผีเปรตกูมีคาตาน่าคู่ใจนะเว้ย ไหนดูซิ มีฝาถังขยะแล้วก็เตียงแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยมันคืออะไรหนังสือเหรออ๋อหมูสามชั้น หมูกรอบ ใครเอาหมูกรอบมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย แม่ ถูกใจกูจริงๆเลยกำลังกระหายเพีย เอาล่ะแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็ดื่ม นี่แหละชีวิตฮะแม่สภาพแบบนี้สะดวกกับกูเหลือเกินอาบน้ำก็ง่ายดูดิ <laughs> แล้วก็ทุกคนฮะดูเหมือนว่าตอนนี้จะค่ำแล้วและผมไม่รู้ว่าข้างนอกมีตัวอะไรที่มันพร้อมจะกินตับผมหรือเปล่าครับผมฉะนั้นไหนๆก็ได้ไหนแล้วเจอบ้านร้างที่น่าจะมีผีสิงขอพักที่นี่แล้วกันฮะผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นตัวละครผมหรือเปล่าครับผมแต่ตอนเอาไปว่าตอนนี้ผมนั่งแล้วแล้วก็หลับแล้วฮะ คอก นี่แหละที่ผมเรียกว่าการนั่งสมาธิแบบซามูไรครับผมแล้วก็ไปได้เวลาออกรถ กระต่าย ไอ้พ้นไอ้กระต่ายเวนชู โอเคก็ผมสังเกตทางขวาของหน้าจอครับผมดูเหมือนว่าตัวละครผมจะปวดฉี่และปวดอึฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วตึกนี้เป็นตึกร้างที่น่าจะมีผีสิงอยู่แล้วท่าทางจะเฮี้ยนมากเลยครับผม ฉี่ใส่แม่มเลย <laughs> ได้แล้ว yes โอเคก็จะทิ้งไว้ให้ เจ้าของของที่นี่แล้วกันส่วนกูก็ไปแล้ว ก่อนจะโหลดมาเล่นกูก็ไม่นึกว่ามันจะจริงจังขนาดนี้ เห็นตัวละครดูโง่แต่เกมโคตรจะซีเรียสเลยเวรกรรมเฮ้ย เอาติดยังทีนี้ God damn it why ทำไม ติดสิติดให้กูเหอะไอ้รถเป็ด <laughs> รีอีก save เกมนี้จริงจังโคตรเลย กูต้องมานั่งขัดสนิม ตัวระบายความร้อนของรถ อ้า shit ทุกคนว่าสนิมหมดยัง หมดหรือยัง คือมันจะกู้ซากยังไงให้มันรอดได้วะเนี่ยนี่มันตัวระบายความร้อนหรือว่าศิลา กูถามหน่อยเถอะ รถคันที่7โอ้โห เครื่องยนต์มึงเกิดพร้อมกับไดโนเสาร์เลยใช่ไหมเนี่ยสนิมขนาดนี้ให้ปาล์มเล่นนะมันช่วยไหมเนี่ย มันช่วยสะอาดขึ้นไหมเนี่ย ฮะโอ้กูนั่งขูดมา5 นาทีแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเอาล่ะทุกคนรอบนี้ผมพร้อมฮะผมบอกได้เต็มปากแล้วว่าพร้อมและเล่นเกมนี้เป็นแบบ 100% แล้วฮะดูจากตัวละครของผมที่โผล่ไปนอกรถดิทุกคนเชื่อไหมฮะผมอยู่ในเกมนี้มา3 ชั่วโมงแล้ว <laughs> ซึ่งถือว่านานมากสำหรับการอัดที่ในคลิปน่าจะไม่ถึง5 นาทีได้ซ้ำไป กูละเจ็บปวดโอ้อันนั้นจุดพักหรือเปล่า yes ผมเจอจุดให้พักฮะพักก่อนพักก่อนพักรถพักรถพักรถเบรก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 โอเค เอาล่ะเช็คข้างบนแป๊บฮะโอ้แต่แป๊บแป๊บก่อนอื่นผมอยากเห็นตัวเองตอนขึ้นไปขึ้นไป ถ้าขึ้นคนปกติ 100% มีแค่ไฟฉายกับเบียร์ขวดนึงเนี่ยนะอีอ๋อยหลอดเสียเวลากูชิบเป้งเลยไม่น่าแวะอู้ แต่มีปืนว่ะโอ้โหเกมนี้ค่ำแล้วแบบค่ำจริงๆจังแฮะมืดตึบเลยอ่ะ ผมควรจอดข้างทางแล้วก็นอนสักงีบก่อน กูอยากพูดไม่ขาดคำเลยอย่าบอกนะว่าได้เล่นไปกูต้องจริงจังกับเกมขนาดนี้ไหมเนี่ยฮะ แม่เข้าไปเถอะกูไหวละ เข้าไปเถอะ please please เฮ้ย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 จู่ๆมีรถสปอนจู่ๆมีรถสปอนเบรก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 มันคือรถอะไรวะเข้าไปได้ปะ เหมือนจะเป็นรถบ้านเว้ย แค่ละล้อใหญ่มาหึ่มด้วยเพราะว่าเราเอาไปแค่ล้อแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยกระต่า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 ยไปพ้นไปพ้นอย่ามายุ่งกับรถกู กูเตือนแล้วนะผมไม่รู้เหมือนกันฮะว่านี่รถใครแต่ถ้าเกิดเจ้าของไม่อยู่ยางมึงก็เป็นของกูละเพื่อนเช็ดเคเก๋าขึ้นเยอะเลยลูกพ่อ ไหนลองดูดิ โอ้โหคานข้างล่างยังได้เลยฮะสบายสบายครับผม เอาล่ะกูพร้อมเดินทางอีกรอบละคาร์ลอสโมบิล 2.0 ใช้การได้แน่นอนรับประกันครับผมสังเกตจากการที่ล้อทะลุเข้ามาในคอนโซลเครื่องแล้วไหนยื่นหน้าไปรับลมหน่อยสิ เนี่ย <laughs> เกมนี้หนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยวะ <laughs> เอาล่ะเจอสิ่งปลูกสร้างเบรกเบรกลูกพ่อเบรกเบรกโอ้ นี่เองข้อเสียของการไม่มีประตูรถ ขอลองแหละมีอะไรเกิดให้กูหน่อยเพราะว่ากูต้องการอะไรรถมากดูสภาพรถตอนนี้ดิล้มทีเดียวคอหักตายอีกรอบแน่เลยผมว่าเบรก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 อย่าอย่าอย่า please โอ้โหนึกว่าจะล้มอีกโอ้ โหเหมือนจะเป็นปั๊มน้ำมันเก่าแฮะโอ้โห perfect อย่าสิทีนี้ ใช่ไหมโอ้ ใช่อะไรเป็นแสน นี่แหละสวรรค์ นั่นมันอะไรส่วนไหนของรถวะมันคืออะไรเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นเครื่องประดับ เวท มันเอาแปะกับรถได้ใช่ไหมเนี่ยขอดูหน่อย แปะได้ กูเล่นเป็นแมดแม็กเลยทีนี้ แล้วมีอันนี้คือ มอไซค์ แค่ มีมอไซค์ด้วยไม่เอาละไม่ใช้แล้วรถจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วได้เวลาวิวัฒนาการมาเป็นมอไซค์แล้วฮะ เยี่ยมแต่ก่อนอื่นผมต้องขอแต่งให้มันแบบสุดๆก่อนโอเคแต่ขั้นแรกฮะขอนอนก่อนเพราะว่าตอนนี้ดึกเหลือเกิน เอาละมา เช้ามาปุ๊บ ได้เวลาแต่งรถ เอาล่ะเข้าไปลุกเข้าไป ได้เฉยเลยเว้ย เย้ ขับได้แล้วเว้ย โอ้โห แต่โคตรจะไม่เสถียรเลยฮะ สงสัยเครื่องยนต์แบบนั้นมันใหญ่เกินไปฮะผมต้องยอมแพ้แล้วมาใช้แบบนี้ละเสร็จแล้วครับผมคาราสโมบิล 2.0 ฮะเป็นรถที่สง่างามมากใช่ปะล่ะโอ้เดี๋ยว ช้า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 นั่นแหละฮะทุกคนคงจะเห็นสินะว่ารถคันนี้มีทีวีต่อให้ด้วยครับผมใช่ฮะอย่าอิจฉาผมมีรายการส่วนตัวให้ดูแถมยังมีซากที่เหลือของศัตรูที่ผมเพิ่งปราบไปครับผมเป็นรถของผู้กล้าและนักรบโดยแท้ <laughs> รถโคตรสมดุลเลย <laughs> แบบ original ดีๆมีไหมครับ ชอบทรมาน เฮ้ย กูนี่โรคจิตจริงๆขอย้อนเวลากลับไปวันๆได้ไหม เอาล่ะปะ คันเดิมก็คันเดิมว่ะคงไม่มีอะไรดีเหมือนกับวิมานของตัวเองแล้วล่ะฮะไม่ว่าเราจะพยายามจะหนีไปไหนเราก็หนีรถเปื้อนเลือดนี่ไม่ได้หรอกฮะรถเปื้อนเลือดที่สุด balance ตกแต่งมาอย่างดี ที่ข้างบนไม่มีอะไรแปลกๆเลยแม้แต่นิดเดียว เช้าละได้เวลาเดินทางต่อครับผม ขอร้องแหละขอให้ผมเจอล้อใหม่ดีเถอะเพราะผมคิดว่า ไอ้ล้อเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ มันทำให้ผมรถผมเสียสมดุลหมดเลยเพราะว่าผมต้องเปลี่ยนล้อแล้ว ไม่งั้นขับไปขับมาล้มแน่นอนฮะเพราะบอกตามตรงตอนนี้ผมหาคำตอบไม่ได้จริงๆว่าทำไมรถมันถึงโค้งไปโค้งมา เบรกนั่นแหละสวยงามฮะ ทีนี้จะได้ใช้ประโยชน์จากข้างบนสักที จงทึ่งกับการออกแบบและดีไซน์รถของผม โอ้ยโอ้ย รถอีหอยหลอดแล้วก็ได้ที่พ่นสีมาด้วยฮะ ไปลูกพ่อเอาให้แดงกำไปเลย เนื้อเย็ดแค่ เหมือนใหม่เลยเอาละไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วฮะได้เวลาไปลุยต่อ เพลินนี่ไว้เกมนี้ นี่แหละฮะชีวิตของการเดินทางชีวิตของบนถนนการผจญภัยของคนบนโลกยุคปัจจุบันครับผม ขณะนี้เวลา 2:02 น.ถ้าผมเอาเวลาอัดเกมเนี่ยขับรถกลับโคราช กูสามารถไปกลับได้รอบหนึ่ง6 ชั่วโมง ข้างหน้าผมขออนุญาตไม่แวะนะกันแล้วครับผมเพราะว่า ผมว่าคงไม่มีอะไรมีประโยชน์หรอก อ้าว คานมันสูงเกินกูก็ลืมคิดไปอะไรแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรถผมก็ฝ่าไปได้ละ <laughs> เดี๋ยวรถกูก็ฝ่าไปได้ละอดทน น้าวแตก โอ้โอ้ โอ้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  คอ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกูส่ง โดนกูโดนส่งกลับสวรรค์แล้ว รถผมรวมร่างเข้ากับ สะพานลอย แล้วผมคาดว่า ผมน่าจะโดนส่งกลับสวรรค์ โอ้ กูขับตั้งไกล แล้วหมายความว่าไงเมื่อกี้99 กิโลเมตรอย่าบอกนะว่ามันตันเท่านั้นเอาล่ะก็นี่น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการจบคลิปของผมแล้วแหละทุกคนเอาล่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ A Road Trip ครับ The Long Drive ครับผมนาน <laughs> เกมนี้นานจนผมลืมชื่อเกมเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยในความทุกข์ทรมานของผมกับเกมนี้6 ชั่วโมง ตอนนั้นที่2 ชั่วโมงแรกก็คือแบบไม่ได้สาระอะไรเลยฮะนอกจากพยายามหาแล้วว่าทำไมรถถึงขยับไม่ออกเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ